โอ้ จอดยัด โอ้ย ถอนตอครับ ถอนตอ ขึ้นบ่ โอ้ ดับ ดับครับผม ขึ้นได้ไหมป๋า โอ้ ยกล้อเลยอะ โอ้โห ลุ้นใจหายใจคว่ำเลยครับ ผมนึกว่าผมจะได้แล่นไปฮองล้อให้ลาวได้นี่ โอ้ ขึ้นได้ครับผม